มันออกจากล่างมันสิขึ้นมาแล้วเลขนี่
อ๋อมันสิขึ้นมาบน
เออมันสิขึ้นมาบน
หกสิขึ้นมาบนบัดนี้
เออ
โอ้ที่ว่าให้วิ่งหกเม็ดเดียวนี่คือวิ่งหกบนแม่นบ่ครับนี่
เออมันมันมันขึ้นมาบนแล้วหกนี่สิบ่ไปอยู่ล่างดอก
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้งวดบางนึงนี่หาซีหนึ่งมันไปเข้าออมสินสามตัวแตก งวดนี้สิเป็นจังไดเนาะสิ
กะเว้าบ่ได้
พอบ่ได้คือกันบ่ครับ
เนี่ยเว้าบ่ได้ก็คือบอกบ่ได้
ครับครับผมลุงตาทิพย์ครับ
เออเอา เอาหวัดดีอืม ยังไงไปยังไงมาจังได
นี่นะครับมาโค้งสุดท้ายที่บาทนี่
อืมโค้งสุดท้ายก็จังว่านเนี่ย
แม่นยังคือเสียงตึบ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 อยู่ทางใต้
สูบน้ำเฮ็ดตกกา
เอาตกกล้าจังไดก็สิตกลาเลยฮะนี่
เอาบ่บุญตกกาตกขิมไว้สิ
ครับ
มีน้ำดำซุมื้อนก็พอได้ดำกันบ่มีน้ำดำกาซุนี้พ่อก็คือเอาเลย
อืม
ไว้สิเกี่ยวรวด
ครับตกเพื่อไว้
อืมเพราะว่ามัน มันบ่มีแนวเฮ็ด
ครับ
มันแรงแล้วเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆให้มันห้อมเข้าไป
โอ้บ่มีแนวเฮ็ด
อืม
บ่มีแนวเฮ็ดก็เลยหาแนวเฮ็ดให้เจ้าของ
เออ
ไว้
คอยให้มันห้อมเข้าไปส่วนตัว
ครับ
อืม เฮ็ดไปเฮ็ดมาไปเอามาก็สิว่านเลี้ยวส่วนตัวจังหน่อยนี่
อืม อุ้ยตกกาเดือนนี้มันเดือนนี้เดือน
หนึ่งแปด
เดือนแปดเนาะ
อืม
ปีนี้แปดสองหน
อืมเต่าแปดรุ่นพอดี
ครับ
จบ ตัวนี้แล้วมันสิงามกล้าบัดฝนมาก
ครับ ชุดแรกนี่หญ้า ชุดแรกก็งามอยู่ที่ผมเดียวเบิ่งแต่ว่าหางหญ้าหลายซื่อๆครับ
บ่ต้อง เออหญ้าก็บ่เป็นหยัง แต่มันดกง่ายมันบ่ได้เกี่ยวกันดอก หญ้ามันหญ้าดกทั้งหญ้าออกสั้นเอา
อืม อาทิตย์หน้านี่ผมก็สิได้ดำแล้วเลียวเบิ่ง
อืมอยู่
ว่าก็วันว่าก็ไอ้วันปุ๋ย
น้ำก็มีเบิด สูบสา
สูบสาสูบสาดำเอา
อืม ส่งคือ
ครับสูบ
ขันมีขันมีสาบ่มีปัญหา
ดำพ่อได้กิน
อืมแต่น้ำสาเฮาบ่คือน้ำห้วยเด้อ
ครับ
ถ้าบกแล้วคือบกเลย
หมอมันมี โซลาร์เซลล์เติมอยู่
เออขันมี
เติมอยู่ตลอด
ขันมีโซลาร์เซลล์เติมบ่เป็นหยัง
ครับ
เป็นหยังยังบ่ปล่อยใส่ให้หน้ามันซุ่มมัน
ปล่อยอยู่ตัวผม ปล่อยใส่หน้าปล่อยใส่ตะกร้าอยู่
เออนั่นน่ะปล่อยใส่ดินมันสิซุ่มทั้งใต้
ต่อลงมา ครับ
เวลามันสูบน้ำมันสิบ่เปียง
แต่ว่าอาทิตย์หน้า
อืม
หน้าสิได้ดำนะผมก็ได้
อันนี้ก็โซลาร์เซลล์คือกันละ แต่ว่า จิตเป็นบางมือ
ครับ
เนื้อแต่หัวที่แตกโอ้ยเลี้ยงก็เลี้ยงพอเลี้ยงแม่เออ
แรงก็แล้ว <laughs> แรงก็คือแรงก็ติ
เลี้ยงก็คือเลี้ยง
มันเลือดทืดเท่ามากอะ
เออ
เมื่อวานนี่เนาะมีแต่ลม ฝนบ่
จนไปเลี้ยงงัวจนตัดสินใจว่ากูสิผูกหรือบ่ผูกเนาะ
ตอนนั้น อืม
คันกู
โอ้ยลมแห้ง
คันกูผูก เกิดฝนเศร้างัวสิบ่ได้กินหญ้า
ครับ
ไปเอามาเมื่อนึงตึงตั้งมากูทางเอามาผูก ตกแม่นหอดเหมือนเศร้าไว้เลี้ยงหอดงัวกันมันเลี้ยงกันได้
อืม
โอ้ย มันบ่ตกย่างกับมันตกย่างลวดที่
ครับ
มันขึ้น มันลิ้นตลอดเพราะมา
เอา เวียก
ร้อน
เวียกหลายๆนี่เป็นจังไดครับช่วงนี้มีเวลาได้นั่งพิจารณาแนวทางจักหน่อยบ่โค้งสุดท้ายแล้วดิครับนี่
กะ บ่อยากบ่หลายไปไหนดอกกะนั่งไปเลี้ยงงัวกะนั่งแต่บ่ขึ้น
อืม โอ้บ่ขึ้นอีก
อืมถ้าที่ขึ้น มีขึ้นมาเที่ยนึงก็คือขึ้นมาตัวเก่าอีกท่าน จบ
ตั้งตั้งแต่รอบที่แล้วที่ผมเข้ามาหานี่มีขึ้นมาเทื่อเดียว
ตั้ง เออจบเลย ซี่ก็ขึ้นมาสองเทียนี้เลย
เพราะว่ารอบแรกนี่เลขหกสี่ขึ้นมาคู่กันดิ
เออ
บาดนี้
เลขหกสี่ที่ขึ้นมาคู่กัน
ครับหลังจากหกสี่โดนเติบ
มันขึ้นมาสองเทียคู่กัน
โดน ครับ ครับ
เทียที่สองมันก็ขึ้นมาแล้ว
ครับ
คู่กัน
อืม
บาดนี้ ก็เรียกว่าเอา ว่าเสียวเลขวิ่ง
ครับ
ล้อมึงมันที่วิ่งได้ตัวใด ตัวใดยืนยืนโดนโดนก็มูเงี้ยก็มู
ครับ
ก็คือวิ่งตัวนั้นคือกูเทีย
อืม
ว่ามีหกขึ้นมายืนนิ่ง
หกขึ้นมายืนนิ่งแล้ว
อืม เฮากับเบิ้งตลอด ถ้ามันมากก็คือหกมาเลย
งวดนี้วิ่งนี่คือวิ่งหกเลย
คือวิ่งหกเลยบ่ต้องไปวิ่งตัวอื่น
อ๋อ
ถ้าเฮาที่ซื้อเลข ขันมากเลขล่างอย่าถิ่มตัวเก่า เท่านั้น
หนึ่งหกนั่นบ่ครับ
บ่ อย่าไปถิ่มตัวเก่าแปดสองสองแปด
ตก โอ
โอแปด้สอง
หมายถึงว่าแปดสองสองแปดที่ที่
กับแปดศูนย์เออ
ที่ให้ไว้งวดที่ผ่านมา
เออที่ให้ไว้งวดผ่านมา
ค่าจะซื้อล่างนะ
เพราะว่าขันเฮาที่ไปซื้อตัวเก่าหก หนึ่งหนึ่งหกนะมันขึ้นมาเลขไงแล้ว
ครับ
พอมันออกจากล่างมันสิขึ้นมาแล้วเลขไง
อ๋อมันสิขึ้นมาบน
เออมันสิขึ้นมาบน
หกสิขึ้นมาบนบัดนี้
เออ
โอ้ที่ว่าให้วิ่งหกเม็ดเดียวนี่คือวิ่งหกบนแม่นบ่ครับนี่
เนี่ยมันมันมันขึ้นมาบนแล้วหกนี่สิบ่ไปอยู่ล่างดอก
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่ให้คิดว่าบ่มีเลยในตาราง
ด้านล่างบ่มา
เลขล่างนี่บ่มา
ถามมาคือมาบน
ขามาคือมาบนเพราะว่ามัน เพราะว่าเลขเดี๋ยวนี้มันสับเปลี่ยนกันที่เขาให้เขาก็ให้เขาสับเปลี่ยนด้วยกัน
ครับ
ผู้มาให้ก็ได้
อืมแต่ว่ามี
หา หาลังเทียดึงบนลงไปล่าง
ครับ
หาลังเทียดึงล่างขึ้นมาบน
ครับ
นี่มันมันเป็นซับกันจังซี่
เอาที่ลุงให้ไว้ตั้งแต่ คลิปแรกเนาะตั้งแต่ที่ผมเข้ามาเทื่อก่อนนั่น
เออ
เพิ่นให้อ่าลุงให้ไว้หกสี่ เลขสองตัวดิ
อืม
แล้วก็กับเลขศูนย์เพราะว่าเลขศูนย์ขึ้นมาหลังแม่นบ่
ขึ้นมาหลังเพราะว่าขึ้นมาหลังนี่เขาก็ต้องเอาไปทั้งหน้า
ขึ้นมาหลัง
เพราะว่าส่วนมากมันมารุ่นมันจะอยู่ทั้งหน้ารถ
อืมเป็นศูนย์หกสี่
เออ มันจะเป็นท่าน
ครับ
แต่เฮาก็ซื้อหาเอาผู้มักแบบซื้อก็ได้
ครับ
สิซื้อหกสี่ศูนย์ไปจังซี่ก็ได้
โอ้หมุนเอาเอง
บ่ได้ห้ามกันหมุนเอาเองอยู่ในหันละ ถ้าบ่อยากซื้อสามตัวคือตัดสองตัวคือซื้อหกสี่สี่หกจบ
ครับหกศูนย์ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์สี่เป็นไปได้ป่ะครับ
ได้หมด
โอ
เพราะว่าเลขมันอยู่ในอันเดียวกัน
้ ครับ
บ่แน่แล้วหกหนึ่งเป็นหก
หกสี่ตี ศูนย์สี่
คือบ่เข่งคักแต่เนาะว่าคือแดงแต่เนาะ
ศูนย์หก
พระ ถ้าคิดอยากปีนหัวก็คือเปลี่ยนเก้าสี่ เท่านั้น ถ้าอยากปีนหัวมัน
อ๋อแต่ว่าระวัง ระวังหกกลายเป็นเก้าเป็นจากหกสี่เป็นเก้าสี่
อืม เออ เออ
งวดบางนึงนี่หาสี่หนึ่งมันไปเข้าออมสินสามตัวแตก งวดนี้สิเป็นจังไหนเนาะ
ก็เว้าบ่ได้
เพราะว่าอะไรคือกันว่าครับ
เนี่ยเว้าบ่ได้ก็คือบอกบ่ได้
ครับ
ถ้าเฮามีเปอร์เซ็นต์ถ้าเฮาอยากคืออยากลองมึงเฮาก็ลองมึงทั้งสอง
ครับ
ถ้ามันบ่ได้ตัวนึงมันบ่ไปถึงตัวนึงมันก็เป็นไปถึงตัวมองนึง
ครับ
คือเฮาลองไว้มันก็บ่เหมือนหลายดอก
ครับ
เพราะว่าเลขมันบ่หลาย
พูดถึงว่าเรื่องแนวทางนี่ปูผู้เพิ่นมาให้เพิ่นก็ให้ไว้อยู่เนาะแต่ว่า ปัน เดี๋ยวก็ไปเข้าออมสินเดี๋ยวก็ไปเข้าอ่า
อืม
รัฐบาล
เออ
แต่ว่าเท่าที่ผมจำได้นี่ออมสินเนี่ย สองงวดเดี๋ยวนี้ครับตั้งแต่ติดตามแนวทางลงมานี่เข้าออมสินสองสองงวดแล้วที่ว่าเข้าสามตัวนี่
นั่นละก็จังว่าจังว่าเว้าให้ฟัง เฮากะ มันก็ยังบ่แน่เพราะว่าเพิ่นผู้มันมาบอกเพิ่นก็บ่ให้เฮาบอกเพิ่นก็บ่มานิมิตว่าให้เฮาว่า พอบอกมาแล้วให้มันเป็นออมสินเป็นอิหยังที่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮานะ
เพิ่นก็บ่ได้บอกเข้าไว้ชัดเจน
เออแต่ว่าบัดมันออกมาแล้วมันเป็นหยังคือไปออกซั่น
ครับ
นั่นล่ะก็คือ คือมันบ่หมดหลายดอก เฮาก็บ่ได้ซื้อว่าหมดหลายดอกถือว่าไปซื้อออมสินนำแน่
ครับ
ซื้อเลขรัฐบาลนำแน่จังซี่นะ
ครับกันไว้พอได้ฟัง
กันไว้พอได้ฟัง
ครับ
บ่เสียใจมองนึงให้มันดีใจมองนึง
อืมถ้าเทื่อมันไป คืองวดวงหนึ่งนี่เนาะ
ก็เว้าบ่ได้
ครับ
เพราะว่าก็ให้แต่เลขไงเลขไง บ่ว่าเตียนเฮาเฮาก็บ่รู้จักว่าเฮาสิปล่อยไปตัวใดมันบ่ล่ะ
ครับ
สิปล่อยไปออมสินหรือสิปล่อยไปเลขไงที่เฮาก็ปล่อยไปบ่ได้
ครับ
ที่ล่ะ จังซั่นแหล้ว คันปล่อยไปแล้วก็ไปออกออมสิน
ครับ
ออกไปออกตัวตรงเหมือนทั้งสามบาทจังซั่น
เอากะถือว่า เลขนี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงดอก
บ่เปลี่ยน
ตัวคือเก่าแต่ว่าแค่เน้นคราวนี้เน้นตัววิ่งคือหก
อืม เออ
นะครับเน้นตัววิ่งคือหก
ก็อยากให้เน้นฮอด เลขใหญ่พุ่นล่ะ
ครับ
สี่หกหกสี่พุ่นล่ะอยากให้เน้นอยู่
เน้น
ก็สี บ่รักมือปานใดก็ได้ดอก
ครับ ถ้าเม็ดเดียวนี่คือหกถ้าสองตัวก็คือหกสี่
เนี่ย
ครับเน้นตัวนี้เนาะ
เน้นเลยลองลองเน้นมึง
เลขหางเดียว
อืม
ให้ว่าเลขหางเดียวลดไป
เออจะไป
ศูนย์หกสี่
เออเลขหางเดียวนะ
ครับ
พอล่างนี่บ่เขา
ครับ
แต่ขึ้นจากซื้อก็คือซื้อตัวเก่าถิ่มไม่ก็ได้
ครับ
เพราะว่า มันเคยลอยหลัง
ครับ
เพราะว่าส่วนมากมันที่เคยลอยหลัง
ครับ มันเคยมาออกน้ำก้น
เออตะกี้ตะกี้มันเป็นสั้น
นะครับ ครับศูนย์
มันที่ลอยหลังโลด่
เอ อยังกับแปดศูนย์กับแปดสองเนาะ
เออ
แปดศูนย์กับแปดสองงวดที่ผ่านมานี่
ก็ซื้อไว้ลองเบิ่งแต่ว่าสองมาแห้งอยู่
ครับผม
เสียงเจ้าคือเร่ง
ครับ
มันดับแล้วน้ำมันหมด
เครื่องดับดับ <laughs> เมิดเสียงแล้วโอ้ยมันเป็นยังเนาะบัดนี้น้ำมันเมิดบ่
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอก
โอ้ เครื่องสูบน้ำ
ก็น้ำมันเติมหน่อยๆนึง
ผมก็จะได้ไปต่อ ใหญ่ใส่ให้หน้าอยู่มือแรงต่อน้ำโซลาร์เซลล์
ก็สิวางซั่นมันนั่นเติมหน่อยๆนึง
ครับ
เหมือนบ่เป็นหยังหรอก
อ้าวอย่างไรก็ถือว่า ชัดเจนแล้วล่ะน่าจะไม่มีแล้วนะลุงเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
บ่บ่มีบ่มีหรอกบ่มี
ครับโค้งสุดท้ายนะครับ
ถ้ามีก็คือสิโทรเข้าไปบอก
ครับผม
เพราะว่ามันสิได้เปลี่ยนมันสิได้เปลี่ยนทันที
ครับ
มันสิได้บอกทันที
ครับ
ก็คือบอกให้ เสียใจจากทางนะ
ครับ
เพราะว่าตัวที่ได้หกสี่นี่มันมันไปคู่กันกับนกบอก
ครับ นกกับจักนกเอียงเหรอมาห้องสี่หกสี่หกเนาะนกก็ได้
เออ นี่ละ ห้องมันก็ห้องสามบาทนึงนกก็ได้
ครับ
แต่จริงมันห้องอันอื่นมันก็ห้องของมันไป แต่ว่าเป็นทีนี้มันก็บอกห้องสั้น
ครับ
ก็ไปกลางม่องก็สิได้ยินนี่ก็ได้
ครับ เอาสรุปโค้งสรุปโค้งสุดท้ายลุงตาทิพย์นะครับ วิ่งบนหกเม็ดเดียวนะครับสามตัวศูนย์หกสี่สองตัวก็คือหกสี่นะครับผู้ใดอยากจับสี่ศูนย์หรือสิจับศูนย์หกกันนี่ก็แล้วแต่มัก
เออก็แล้วแต่มา
ครับผม
อืม
อ่ะโอเคครับลุงบัดนี้สงสัยจังน้อยสิได้ยังไว้เบิ่งเสียงสูบน้ำหน่อยมั้งนี่
<laughs>
<laughs> เอากันผมรบกวนซ้ำนี่ครับขอบคุณครับ
เออ สวัสดีสวัสดี